สวัสดีครับวันนี้โค้ย180เรามาอยู่แถวประชาอุทิศ ทุ่งครุ กรุงเทพมหานครนะครับ กับภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลา อันนี้เรามายืนอยู่หน้าบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวเราไปดู หน้างานกัน ว่าบ่อเป็นแบบไหน โอเค บ่ออยู่บริเวณหน้าบ้านฝั่งนี้ เดี๋ยวนะฮะ ภารกิจในวันนี้คือการแก้ระบบกรอง เพื่อทำให้น้ำใส แล้วรีโนเวทอุปกรณ์ บางชนิด ให้มันมีประสิทธิภาพใช้งานได้ดีกว่าเดิม อันนี้เหมือนลูกค้าจะกัน คางคก กระโดดลงบ่อ โอเคภายในร่มรื่นมากในบ้าน พื้นที่ มีบริเวณจำกัดในการทำงาน เดี๋ยวเราต้องมาแก้ไข ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลย โอเคตอนนี้ทีมงานเรามาถึงแล้ว เดี๋ยว เสริมกำลังก่อนมื้อเช้า เราเดี๋ยวเข้าไปลุยกัน ไง งงเด้ งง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 ไม่ต้องงง ไม่ต้องงง เห็นบ่องงเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ เอาอุปกรณ์มากางบ่อก่อน เราต้องย้ายปลาทั้งหมด ขึ้นมาอยู่บ่อผ้าใบเพราะว่าวันนี้มันต้องมีงานปูนด้วย อันนี้ที่เห็นเป็นฝ้าๆนี่มันไม่ใช่กระจกนะครับ มันคือแผ่นอะคริลิก เวลามันเจอตะกันน้ำแล้วมันจะขึ้นเป็นคราบอย่างเงี้ย นี่แหละ ก่อนที่เราจะจับปลาเดี๋ยวเราต้องหมุนเอาพวกอุปกรณ์แหลมๆคมๆอย่างเช่นพวกท่อเจ็ตนี่ออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปลา หนีการจับกุม จะพุ่งเข้าชนบาดเจ็บกันอีก เอาไปหลบไปก่อนเดี๋ยวจัดระเบียบให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยปั๊มลมมีทั้ง 4-5 เครื่อง ปั๊มน้ำอีก 3-4 เครื่อง เข้ามาได้แล้วไปยืนทำไมล่ะเพื่อนก็ทำงานกันอยู่ข้างใน เข้ามา เป็นอย่างนี้ วันไหนไม่โดนน้ำเหมือนนอนไม่หลับเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเคลียร์ล้างบ่อให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าบ่อนี้มันขาดอะไร แล้วมันต้องทำอะไร โอเค พอเราล้างสะอาดแล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบกัน ว่ามันเป็นไง ฝั่งนู้นคือบ่อกรองนะครับ สังเกตว่ามีสะดืออยู่ จุดหนึ่ง มีลูกค้าตั้งปั๊มไว้คง ใช้ไว้สำหรับดูดทิ้ง ดูดตะกอนทิ้งเอง ท่อด้านล่าง ทะลุหาการน้ำลอด เดี๋ยวต้องขยายให้ใหม่เพราะลักษณะอย่างนี้มัน น้ำหน้าไม่น่าทันแน่ถ้าใส่ระบบเข้าไปอันนี้คือช่องปั๊มน้ำ เดี๋ยวฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราใส่ชุดน้ำล้น ด้านล่างเราใส่ออกซิเจนบาร์ ไม่มี skimmer เดี๋ยวต้องเจาะ skimmer ให้ลูกค้า โอ้ยมาทำงานให้ครับ พื้นที่ค่อนข้างแคบนะฮะเราต้องเข้าไปทำงานทีละคน
เอาเลย
พื้นที่ก็ทำงานเข้าได้เต็มที่2ตอนนี้เราได้รู skimmer แล้วนะครับขนาด2 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะแก้สะดือให้ใหม่ ตอนนี้กำลังทำช่องน้ำลอดอยู่ขยายช่องน้ำลอดให้มันใหญ่ขึ้น ตอนนี้พวกท่อเจ็ตที่อยู่ข้างผนังเนี่ยเราตัดออกแล้วเดี๋ยวใช้ปูนอุดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้แล้วยกเลิก ท่อเจ็ตทั้งหมด ตอนนี้ฝุ่นตลบเลยเราปาดผนังบ่อ เพื่อจะฝังท่อน้ำดีใหม่ เพราะว่ามันติดฝาตะแกรงสแตนเลสเขาที่เป็นฝาบ่อกรอง ต้องบากหลบมาไม่งั้นปิดฝาไม่ได้ ตอนนี้ภายในบ่อก็ เดี๋ยวรอปั่นปูนให้แห้ง ช่องแรกเข้ามา ช่องนี้ได้ฐานรองแล้ว โอเค ส่วนรูที่เป็นหัวเจ็ตเก่าแล้วตัดแล้วอุด ด้วยปูนเลยทีเดียว เลิกใช้ ส่วนปั๊มเก่าของลูกค้าตัวนี้ก็เดี๋ยวถอดเอาขึ้นมาก่อน ต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เพราะว่าไม่งั้นแรงไม่พอ ไม่สามารถส่งไปทำชุดน้ำล้นได้ เล็กไป อันนี้คือแนวท่อส่งน้ำดีเข้าน้ำล้นนะครับ
โอ้ โตได้เดือน
อันนี้คือแนวท่อน้ำดีนะครับ
เอาแต่ถนน
เดินลัดเลาะขอบบ่อด้านบนไป ฝั่งนู้น
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าทำอะไรไปบ้าง สะดือของเดิมเขาชิดติดผนังกองเลยเราเดินยื่นมาเลยเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนี้คือช่วงที่น้ำมัน มาขังเป็นจุดต่ำสุดจุด slope เราก็เดินเลื้อยท่อมาเพื่อมารับตะกอนตรงนี้ skimmer ตั้งแป้นรอรับ เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ เดินท่อส่งน้ำดีมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชุดน้ำล้นวางไว้ตรงฝั่งนี้ ออกซิเจนบาร์ด้านล่าง ระบบลมเดี๋ยวปั๊มลมจะตั้งอยู่ตรงจุดตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาอุปกรณ์ปั๊มเปิมอะไรของลูกค้า ที่ไม่ได้ใช้แล้ว มีหลายตัวจัด
ไปเลย
วางกองให้เป็นระเบียบ
ก็เก็บของเดี๋ยวได้ล้างบ่อลงของปิดฝา
แยกไว้ให้ลูกค้ารู้ว่าอันนี้คือไม่ต้องใช้แล้วนะเกินความจำเป็น
เพราะว่าสอบให้
คือบ่อเล็กนิดเดียวแต่ว่าเรามีอุปกรณ์เยอะมากเลย
แล้วทำไมไม่ซื้อน้ำแข็งน้ำเป๊ปซี่มาล่ะ
อันนี้คือซากทั้งหมด ที่เราจะไม่ใช้แล้วนะครับเดี๋ยว คือไฟมันเดินพ่วงกันระโยงระยางไปหมดเลย หลายสวิตช์ หลายปลั๊กมาก เพราะอุปกรณ์มีหลายตัวเดี๋ยวจะยุบแล้วตัดออกถอดเอาเฉพาะที่ใช้งานจริง ตอนนี้เราก็ล้างบ่อเรียบร้อยแล้ว เตรียมใส่กรอง เหลืองานชุดน้ำล้น ที่เรามาติดตั้ง โอเค เดี๋ยวอันนี้เราก็ใส่แปรงคู่ช่องแรก กรองเบาๆไปก่อน เพราะว่าบ่ออยู่ในร่ม
เราต้องกี่วุ้นกี่
วันนี้เราเอาชุดน้ำล้นมาละ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง เข้าไปยังหัวบ่อ ฝั่งตรงข้ามกับหน้าบ้านเพื่อซัดน้ำเข้าหาบ้าน อันนี้เราบอกให้ลูกค้าช่วยเติมน้ำเข้าบ่อให้ละส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เทสน้ำกัน ตอนนี้เราลองเปิดออกซิเจนบาร์ ออกซิเจนบาร์เส้นนี้ ความยาว1 เมตร เดินท่อ4 หุน ใช้กับปั๊มลม CP 60 ของไฮหลี ลมก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ไม่ค่อยแรงมาก แบบเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นปั๊มลมที่มันไม่มีแบบสำรองจะแรงกว่านี้ ลมจะออกเต็มกว่า เดี๋ยวเรากำลังเตรียมเซต ชุดน้ำล้น ให้เรียบร้อยก่อนที่จะยกเข้าไปวาง ในบ่อเพราะเดี๋ยวเข้าไปในบ่อแล้วพื้นที่มันจำกัด ทำไม่ได้
เก็บไปเลย
ตอนนี้น้ำในบ่อมันยังน้อยอยู่นะครับ เราก็เอาน้ำจากในบ่อผ้าใบนี่แหละน้ำเก่าที่ปลามีอยู่มาผสมรวมด้วย สูบเข้ามา เติมในบ่อให้ได้ระดับ
เหนื่อยนิดนึง
ระวังนะ เฮ้ยหลอดไฟข้างบน เดี๋ยววางก่อนลง
เอาวาง
เดี๋ยวทาง
ล้างเข้าไปสุดเลย
โอเคได้พอดีเลย
สุดเลย
อุดวิด
เนี่ยพอดีนะ
เกือบไปแล้ว
สวยครับสวยมากเลย นี่แหละเขาเกือบประมาณนี้แหละ
1 2 3
อ้าว เรามาลองเปิดชุดน้ำร้อนแล้วสวยงาม น้ำออกเต็มบ้าน เดี๋ยวเราก็จะย้ายปลาละ มาลงสู่ในบ่อ โอเค วันนี้สำหรับโปรเจกต์ งานรีโนเวทระบบกรอง บ่อปลาคาร์ฟของลูกค้าให้กลับมามีประสิทธิภาพ ในการเลี้ยงปลาได้อย่างสมบูรณ์ ก็ได้เป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว สำหรับโปรเจกต์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ พวกเราโค้ย180 จะได้มีกำลังใจในการทำงาน สร้างสรรค์ผลงานดีๆ คลิปดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับ EP นี้โค้ย180 ลาไปก่อน พบกับ EP ใหม่ของเราได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ